ที่อุบาย หรือธรรมะที่เป็นอุบายนะที่จะมาแก้สันทิฏฐิโกของตัวกูนี่ มันก็มีอยู่ไม่ใช่ไม่มี คุณฟังดูให้ดี ว่า ทุกคนมันรู้สึกอยู่ในใจเองแจ่มแจ้งว่ามีตัวกูมีของกู จะไปเปลี่ยนของเขาไม่ได้ จะไปจับเปลี่ยนยังไงได้จะไปพูด อย่างอธิบายว่าโอ้ยบังคับไม่ได้ เหมือนกับความฝันหรืออะไรต่างๆนี่มันก็พูดกันมาแล้ว แม้ในสูตรในพระบาลีที่เป็นสูตรก็พูดทำนองนี้แหละว่าถ้าเป็นตัวตนตัวกูมันก็ต้องบังคับได้ตามต้องการสิ เดี๋ยวนี้ มันบังคับไม่ได้ฉันจะบังคับรูปว่ารูปจงเป็นอย่างนี้เวทนาจงเป็นอย่างนี้สัญญาเป็นอย่างนี้อย่าเป็นอย่างอื่นนี่มันก็บังคับไม่ได้เพราะฉะนั้นจึงถือว่าไม่ใช่ตัวกู แล้วก็เคย ทำให้มีผู้บรรลุมรรคผลมาแล้วเพราะ คำพูดเพียงเท่านี้ แต่อย่าลืมว่านั่นมันเฉพาะหมู่นั่นกรณีนั่นนะกรณีอื่นมันเป็นไปไม่ได้เห็นไหม ที่มันมีอุบายอะไรที่มันจะใช้ได้แก่ทุกคน ที่จะไปแก้ไอ้สิ่งที่เหนียวแน่นที่สุดคือสันทิฏฐิโกแห่งตัวกูนี่ มันก็จะต้องอุบายที่ทำนองว่า เผชิญกันจริงๆให้มันเป็นสันทิฏฐิโกเข้าไปอีกอย่างหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งคือว่า มีความรู้สึกเป็นตัวกูทีไรก็มีความทุกข์ทุกที เราไม่พูดกันแล้วว่าเหตุไรจึงถือว่าเป็นอนัตตาจะไม่พูด แต่ให้มาตั้งข้อสังเกต หรือว่าเผชิญกันเข้าไป จริงๆความรู้สึกถ้าความรู้สึกว่าตัวกูเนี่ยเกิดขึ้นมาทีไรแล้วเป็นทุกข์ทุกที เอาใครกล้าดีลองดู ลองปล่อยความคิดที่เป็นตัวกูของกูเกิดมันเป็นทุกข์ทุกที ก็เนี่ยคืออุบาย ลองสร้างความคิดที่เป็นตัวกูของกูขึ้นมาหรือปล่อยให้ความคิดที่เป็นตัวกูของกูเกิดขึ้นมามันเป็นความทุกข์ทุกทีมันเผาลนทุกที เมื่อทำอยู่อย่างนี้มันเข็ด มันรู้จักเข็ดหรือมันเริ่มเข็ด เริ่มเอื้อมเริ่มระอานะ จึงจะรู้สึกว่าโอ้ไม่เอาแล้วเว้ย ไอ้เรื่อง ตัวกูของกูเนี่ย ไม่ไหวเป็นเรื่องไม่ไหวขึ้นมา นี่เราเอาสันทิฏฐิโกจริงๆไปแก้สันทิฏฐิโก ตอมเท็จๆเอาสันทิฏฐิโกจริงๆไปแก้สันทิฏฐิโกหลอกลวง สันทิฏฐิโกแห่งตัวกูแล้วมันจริงสำหรับคนโง่ ที่ยังโง่อยู่ ยังไม่มีความเป็นพระอริยะแต่นิดเดียวนะ มันสันทิฏฐิโกตัวกูตัวกูเรื่อย ที่มันแก้ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีอะไรที่มันมีน้ำหนักเท่ากันมีกำลังเท่ากันมันแก้ไม่ได้ ที่จะไปบิดกลับเหมือนกับพลิกหน้ามือเป็นหลังมือมันก็ทำไม่ได้ไม่มีใครทำได้ โดยวิธีพูดหรือโดยวิธี มันต้องสร้างสันทิฏฐิโกเกี่ยวความทุกข์ขึ้นมา สันทิฏฐิโกในความทุกข์ ให้มันรู้รสของความทุกข์จริงๆ แล้วก็ทุกครั้งที่มีตัวกู ของกูเกิดขึ้นในใจ โดยอาศัยหลักที่ว่าการเกิดทุกคราวเป็นทุกทุกที การเกิดทุกคราวเป็นทุกทุกที การเกิดนี่หมายถึงเกิดขึ้นแห่งตัวกูถ้าไม่มีตัวกูก็ไม่ถือว่าเป็นการเกิด จะเป็นตัวกูชนิดไหนก็ตามถ้ามีขึ้นมาแล้วก็เรียกว่าเป็นการเกิดเกิดแห่งตัวเรา นี่ก็รู้ผล รู้สึกในผลของการเกิดนี้ เกิดทุกทีเป็นทุกทุกที ตัวกูใหญ่ก็ทุกข์มากตัวกูเล็กก็ทุกข์น้อย ตัวกูยาวก็ทุกข์ยาวเป็นต้น ในวิธีปฏิบัติมันจึง ได้แก่การ ทำความซึมซาบเรียนไล่อยู่กับไอ้เรื่อง ความทุกข์ที่เกิดจากตัวกูเนี่ยตลอดเวลา ที่เราเรียกว่าทำวิปัสสนาหรือทำอะไร พอมาถึงตอนนี้คุณก็ย้อนไปดูไอ้ อานาปานสติ16ขั้นที่เราพูดกันมาอย่างชัดเจนแล้ว เมื่อวันนี้เป็นวันสุดท้าย ว่าตลอด16ขั้นนั้นมันเป็นอะไร มันก็ เป็นอุบายเป็นวิธีการที่เป็นเคล็ดเป็น ความลับอันนี้ที่จะทำ โดยวิธีที่ความทุกข์ ที่เกิดมาจากตัวกูเนี่ย ปรากฏแก่จิตใจอย่างชัดเจนที่สุด เมื่อทำอานาปานสติจนถึงประสบความสำเร็จในหมวดสุดท้ายเรื่องอนิจจานุปัสสีวิราคานุปัสสีนิโรธานุปัสสี ตอนนี้เป็นสันทิฏฐิโกเกี่ยวกับตัวกูเกี่ยวกับ ความดับแห่งตัวกู สันทิฏฐิโกเกี่ยวกับตัวกูนะก่อนแล้วก็สันทิฏฐิโกเกี่ยวกับความทุกข์ ที่ออกมาจากตัวกู แล้วก็สันทิฏฐิโกเกี่ยวกับความดับไปแห่งความทุกข์ ชนิดนั้น อานาปานสติ ที่เป็นหัวใจ ของเรื่องก็คืออย่างนี้คือหมวดสุดท้าย มีความรู้รสแห่งความ ทุกข์แห่งความทุกข์ที่เกิดมาจากตัวกูของกูอยู่ทุกครั้งที่หายใจออกเข้า นี่มันก็พอแล้วทุกครั้งที่หายใจออกเข้าเป็นวันวันเดือนเดือนนี่ ซึมซาบอยู่ในรสของความทุกข์ ที่เกิดมาจากตัวกู นับตั้งแต่เห็นความไม่เที่ยง ความไม่เที่ยงความยากลำบากแก่การที่จะมีอะไรตามใจ ตามที่เราต้องการเนี่ยความไม่เที่ยง มันเป็นความทุกข์อยู่เรื่อย ไอ้คนก็ยังบ้าที่จะให้มีอะไรตามต้องการอยู่เรื่อย ไอ้ธรรมชาติมันก็ไม่อำนวยเลย แต่คนก็ยังขืนบ้ามากไปกว่านั้นอีก จะเอาอย่างนี้ให้ได้จะเอาอย่างนั้นให้ได้ มันก็ไม่ได้อยู่นั่น เพราะมันก็เป็นเรื่อง ตายเปล่าแล้วไม่มีทางที่จะได้ในวิธีนั้น ในที่สุดมันก็ต้องวกกลับมาหาเรื่อง ไม่เอา ไม่เอาเพราะไม่มีใครที่จะเอาหรือไม่มีสิ่งใดที่จะเอา คือเรื่องที่ไม่มีตัวกู มันมีสันทิฏฐิโกเกิดขึ้นมาว่าอ้าว พอไม่มีตัวกูก็ไม่มีความทุกข์เว้ย พอมีตัวกูก็มีความทุกข์ทันทีและทุกที พอไม่มีตัวกูก็ไม่มีความทุกข์ ทุกที ทันที เนี่ยสันทิฏฐิโกเกิดขึ้นเป็น คู่ต่อสู้กันอย่างนี้ สันทิฏฐิโกฝ่ายตัวกูเป็นสันทิฏฐิโกมายาหรือเป็นของเท็จ และสันทิฏฐิโกฝ่ายที่ไม่มีตัวกูเนี่ยเป็นธรรมะขึ้นมาเป็นฝ่ายจริง เป็นธรรมะจริงๆเราต้องมามีความรู้สึกซึมซาบในธรรมะจริงเนี่ย เป็นทุกทุกทีที่มีตัวกูแล้วก็ไม่ทุกทุกทีที่ไม่มีตัวกู สันทิฏฐิโกส่วนนี้เกิดขึ้นต่อสู้ มันก็เป็นการ ปฏิบัติ ที่เป็นตัวการปฏิบัติหรือว่าเป็นตัวธรรมะที่เป็นธรรมะนะ ไม่ใช่ธรรมะพูดหรือว่าธรรมะหนังสือ